เจอปัญหาสายขาดแบบนี้ไหมนะครับ ผมจะบอกวิธีการต่อแบบง่ายๆนะครับ แล้วปลอดภัยด้วยนะครับ ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่างนะครับมานะครับ ดูถ้าขาดแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องการใช้ก็คือเขาเรียกว่าท่อหดนะครับ นี่ท่อหดนะครับ ก็ตัดประมาณนี้นะครับ ที่เราต้องการใช้นะครับ หาซื้อง่ายๆครับ ที่ร้านอุปกรณ์การไฟฟ้านะครับ ราคาหลักบาทครับ ไม่กี่บาทนะครับหาซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ไฟแช็กอีกหนึ่งอันนะครับมาต่อยังไงมาดูกันเลยนะครับ ประการแรกเลยเราก็ต้องเอาอันเนี้ยสวมเข้าไปในสายก่อนที่เราต้องการจะหดปิดมันตรงไหนนะครับ เราก็สวมเข้าไปนะ เห็นไหมอ่า ครับ อันนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ สวมไปก่อน อันนี้เราเพื่อจะปิดรอยต่อตรงนี้ เราก็เสียบเส้นนี้ไปนะครับ มา อ่า เห็นไหมเราก็จะปิดไป เสียบไปก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาสายที่จะต่อมาต่อได้เลยครับ อันนี้ก็ต่อสายถูกนะครับ แดงก็แดง ฟ้ากับฟ้านะครับ เราก็ต่อก่อนนะครับ อ่ะผมจะต่อ หลักแล้วก็พันกันง่ายๆนะครับ นะครับ แล้วก็นี่ก็ต่อนะครับ อืม โอเค นี่ก็ต่อเหมือนกันแน่นๆนะครับ มานะครับ โอเค ต่อไหมอ่าโอเค เสร็จแล้วก็สวมเข้าไปนะครับ <coughs> ท่อหดเราก็สวมเข้าไป เห็นไหมแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้อ่าสวมเข้าไปนะครับปึ๊บ ไปเช็คนะครับลนเลยครับ ถ้าหดนี่ก็คือมันจะหดตามความร้อนเรานะครับ ดูมันจะหดไป โอเคนะครับ ลนไว้นะครับนี่อ่า โอเค รอเย็นสักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคไหมครับ ต่อเริ่มสวยแล้วนะครับ ปิดรอยแผลนะครับ ก็เอาอันใหญ่นะครับ มานะ เสร็จแล้วก็ไปเช็คเหมือนเดิมครับ กดไปนะครับ อันนี้อันใหญ่หน่อยก็ใช้ความร้อนนิดนึงนะครับ ครับ ก็เอามันเข้าตามทรงนะครับแหมมันก็จะหดลงไปครับ เรียกว่าท่อหด มีติดบ้านไว้ก็ดีครับ เวลาต่ออะไรนะครับ อ่า เห็นไหมโอเค รอแห้งแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับแค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับแล้วก็เอาสายตัวนี้ไปใช้งานได้นะครับก็ถ้าเราหาซื้อไม่ได้เราจำเป็นต้องต่อก็ใช้แบบนี้ดีกว่าปลอดภัยนะครับป้องกันการลัดวงจรด้วยการเราไปโดนไปอะไรหรือเทปที่เราพันไว้เนี่ยเสื่อมอายุแล้วมันหลุดเราไปโดนนะครับเกิดการช็อตได้นะครับอันนี้ก็ถ้าถ้าใครมีปัญหางี้ก็เอาไปใช้ดูกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกดหัวใจอะไรไว้ไว้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ